สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก เอฟ ซี นำมาฝากทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ
มัฎฐกุณฑลีผู้ได้เยือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อครั้งพุทธกาลในกรุงสาวัตถีมีพราหมณ์อยู่คนหนึ่งชื่อว่าอทินนปุพกะ สาเหตุที่เขาได้ชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าเขาไม่เคยให้อะไรแก่ใครเลย พระอทินนปุพกะแปลว่าไม่เคยให้อะไรแก่ใครๆ พราหมณ์คนนี้เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวมากมีลูกชายอยู่คนเดียวเป็นลูกโทนจึงเป็นที่รักใคร่ห่วงใยของเขามากถือเป็นแก้วตาดวงใจของเขาเลยทีเดียววันหนึ่งเขาจะทำวันหนึ่งเขาจะทำตุ้มหูให้ลูกชายตามธรรมเนียมพราหมณ์แต่ด้วยความตระหนี่เขาจึงคิดว่าถ้าเราจ้างช่างทองทำให้เราต้องเสียค่าจ้างเราทำเองดีกว่าเขาเลยเอาทองมาทุบแล้วก็ทำตุ้มหูให้ลูกแต่เขาไม่มีความรู้เรื่องช่างทองจึงทำตุ้มหูเพียงเกลี้ยงๆให้ลูกชายเพราะเหตุนี้เองลูกชายของเขาจึงได้ชื่อว่ามัฎฐกุณฑลีซึ่งแปลว่าตุ้มหูเกลี้ยงต่อมาเมื่อนายมัฎฐกุณฑลีอายุได้สิบหกปีก็เกิดเป็นโรคผอมเหลืองคงเพราะขาดสารอาหารนางพรามณีผู้เป็นแม่เห็นอาการไข้ของลูกชายแล้วก็บอกให้สามีไปหาหมอมารักษาแต่กลับถูกอทินนปุพกะผู้สามีดุว่าเธอนี่ช่างไม่รักษาทรัพย์สมบัติของฉันเลยเธอรู้ไหมการที่จะไปหาหมอมารักษาเราจะต้องเสียค่ายานางพรามณีจึงถามว่าทรัพย์ของเราไม่สิ้นเปลืองอย่างไรเราจะทำอย่างนั้นแล้วเขาก็ไปยังสำนักของหมอต่างๆถามหมอว่าถ้าคุณเป็นโรคอย่างนี้ท่านเป็นโรคอย่างนี้ท่านจะวางยาขนาดไหนฝ่ายพวกหมอก็บอกเกล็ดยามีการประกอบด้วยรากไม้เป็นต้นให้อทินนปุพกะพราหมณ์ก็เลยจำสูตรนั้นแล้วหาตัวยาตามที่หมอบอกและเอามาประกอบทำยาให้ลูกชายทานแต่เพราะหมอพวกนั้นไม่ได้บอกสูตรยาทั้งหมดบอกแต่เพียงบางส่วนยานั้นจึงใช้ไม่ได้ผลซ้ำร้ายกลับทำให้อาการป่วยลูกชายเนี่ยทรุดหนักลงไปอีกเมื่อเห็นว่าตัวเองไม่สามารถรักษาลูกได้แล้วอทินนปุพกะพราหมณ์จึงตัดสินใจไปว่าจ้างหมอมาคนหนึ่งทว่าเมื่อหมอคนนั้นมาเห็นอาการไข้ของนายมัฎฐกุณฑลีทรุดหนักถึงไม่สามารถเยียวยาได้แล้วหมอจึงตอบเลี่ยงๆว่า เรามีธุระที่ต้องรีบไปทำขอให้ท่านไปหาหมออื่นมารักษาเถิดครั้นได้ทราบอย่างนั้นอทินนปุปกะพราหมณ์ก็ทราบได้ทันทีว่าลูกชายของตนคงจวนจะเสียชีวิตและเพราะความตระหนี่เขาจึงเห็นว่าเมื่อข่าวการป่วยของลูกเขาออกไปญาติพี่น้องคงจะมาดูและถ้าคนพวกนั้นเข้าไปในบ้านของเราก็คงจะเห็นทรัพย์สมบัติของเราจึงตัดสินใจเอาลูกชายมาวางไว้หน้าระเบียงบ้าน ในเวลาใกล้สว่างของวันนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากพระกรุณาสมาบัติทรงเล็งดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุเพื่อทอดพระเนตรเหล่าสัตว์ผู้เป็นเผ่าพันธุ์อันพระองค์ทรงพอแนะนำได้ซึ่งมีกุศลมูลหนาแน่นแล้วและได้ตั้งความปรารถนาไว้แต่ปางก่อนซึ่งเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแผ่พระญาณออกสู่จักรวาลนายมัฎฐกุณฑลีปรากฏขึ้นในพระญาณของพระองค์พระองค์ทรงใคร่ครวญดูก็ทราบเรื่องที่เขาถูกนายพราหมณ์ผู้พ่อนำออกมาวางไว้หน้าระเบียงบ้านเพราะกลัวว่าญาติจะมาเห็นทรัพย์สมบัติพระองค์จึงใคร่ครวญต่อไปว่าถ้าเราจะไปที่นั่นจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเนาะทรงทราบว่าถ้าพระองค์ไปก็จะทำให้นายมัฎฐกุณฑลีเลื่อมใสในพระองค์ถึงแก่ชีวิตแล้วจะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นพ่อจัดการชาปนกิจศพลูกชายแล้วก็ไปร้องไห้อยู่ในป่าช้าทุกวันเมื่อเป็นอย่างนั้นมัฎฐกุณฑลีเทพบุตรคือหมายถึงนายมัฎฐกุณฑลีนะคะเมื่อไปเกิดเป็นเทพบุตรแล้วเนี่ยจะดูตัวเองเห็นทรัพย์สมบัติแห่งเทพมากมายแล้วก็ใคร่ครวญดูว่าเราได้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้มาอย่างไรใคร่ครวญก็ทราบว่าได้มาเพราะทำใจให้เลื่อมใสในพระองค์จึงคิดว่าตอนเป็นมนุษย์ไม่หาหมอมารักษาเราเพราะกลัวจะเสียทรัพย์แต่ตอนนี้สิกลับไปร้องห่มร้องไห้อยู่ในป่าช้าทุกวันเราจะให้แกพบกับความประหลาดใจบ้างเพราะความขัดเคืองผู้เป็นพ่อมัฎฐกุณฑลีเทพบุตรจึงแปลงร่างเป็นชายหนุ่มมาทำเป็นยืนร้องห่มร้องไห้อยู่ป่าช้านั้นด้วยพราหมณ์อทินนปุพกะเห็นเข้าก็จะถามว่าเจ้าเป็นใครเขาตอบว่าเราเป็นมัฎฐกุณฑลีเทพบุตรผู้เคยเป็นบุตรของท่านแล้วพราหมณ์จะถามต่อไปว่าตอนนี้เจ้าไปเกิดที่ไหนมัฎฐกุณฑลีก็ตอบว่าเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ฝ่ายพราหมณ์อทินนปุพกะถามต่อไปว่าเพราะเจ้าเพราะทำกรรมอะไรเจ้าจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วพราหมณ์ก็จะมาถามเราคือหมายถึงพระพุทธเจ้านะคะว่าคนที่เพียงทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธองค์อย่างเดียวสามารถไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้จริงหรือ เราตอบว่ามี อันนี้เป็นความดำริในใจของพระพุทธเจ้านะคะ ครั้นได้ทรงเห็นเช่นนี้แล้ว ในวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าทรงทำกิจส่วนพระองค์ มีการชำระพระสรีระเรียบร้อยแล้ว ก็เสด็จออกไปบิณฑบาตพร้อมกับหมู่ภิกษุเป็นอันมาก เสด็จไปถึงประตูบ้านพราหมณ์อาทินนปุพกะตามลำดับขณะที่พระพุทธองค์เสด็จมาถึงประตูอาทินนปุพกะพราหมณ์ นายมัฎฐกุณฑลีกำลังนอนหันหน้าไปทางในบ้าน จึงไม่เห็นพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงทราบว่าเขามองไม่เห็น พระองค์จึงเปล่งรัศมีแวบหนึ่ง นายมัฎฐกุณฑลีเห็นเขาก็คิดว่านั่นแสงอะไร จึงหันกลับมาดู ครั้นเห็นพระพุทธเจ้าพร้อมภิกษุสงฆ์มากมายก็คิดว่า มีพ่อเป็นอันธพาลจึงไม่ได้เข้าเฝ้าพระศาสนา ไม่ได้ฟังเทศถวายทาน หรือทำบุญอื่นใดกับพระองค์เลย บัดนี้แม้แต่มือสองข้างของเราก็ไม่สามารถที่จะยกนมัสการพระองค์ได้ คงได้แต่เพียงทำใจให้เลื่อมใสอย่างเดียวแล้ว เขาจึงได้ทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธองค์ พระศาสดาเห็นเช่นนั้นก็ทรงดำริว่าพอละสำหรับชายหนุ่มคนนี้แล้วพระองค์เสด็จผ่านไป พอพระองค์เสด็จไปลับตา นายมัฎฐกุณฑลีก็สิ้นใจ ในขณะที่ใจยังเลื่อมใสพระพุทธเจ้า เขาจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันที ฝ่ายอทินนาปุพกะพราหมณ์ผู้เป็นพ่อ ครั้นทำการชาปนกิจศพลูกแล้ว ก็ไปในป่าช้า ร้องไห้รำพึงรำพันถึงลูกที่เสียชีวิตไปแล้วว่า ลูกน้อยของพ่อเจ้าอยู่ที่ไหน ลูกน้อยของพ่อเจ้าอยู่ที่ไหน เขาทำอยู่อย่างนั้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง มัฎฐกุณฑลีเทพบุตรนั่งแลทรัพย์สมบัติของตน แล้วใคร่ครวญว่า เราได้สมบัติเหล่านี้มาอย่างไร ใคร่ครวญต่อไปก็ทราบว่าได้มาเพราะเพียงทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า จึงคิดต่อไปว่าพราหมณ์ผู้เคยเป็นพ่อของเราเมื่อที่เราไม่สบายไม่ยอมหาหมอมารักษา เพราะกลัวจะเสียทรัพย์ แต่บัดนี้สิกลับไปร้องห่มร้องไห้อยู่ป่าช้า เราจะทำให้แกได้พบกับความประหลาดใจเสียบ้าง จึงจำแลงร่างเป็นนายมัฎฐกุณฑลี แล้วทำเป็นมายืนร้องไห้อยู่ที่ป่าช้าแห่งนั้น เมื่ออทินนาปุพกะพราหมณ์เห็นเข้าก็คิดว่าเราร้องไห้เพราะเสียใจที่ลูกชายคนเดียวเสียชีวิต แต่ชายหนุ่มคนนี้มายืนร้องไห้อยู่เพราะอะไร เราจะลองถามเขาดู แล้วเขาเดินไปถามว่า พ่อหนุ่ม ท่านแต่งตัวเหมือนมัฎฐกุณฑลี ลูกชายเรา ประดับประดาดอกไม้มีตัวหอม ท่านยืนกอดแขนร้องไห้อยู่ที่นี่เพราะอะไร มัฎฐกุณฑลีเทพบุตรในร่างชายหนุ่มตอบว่า ตัวรถของข้าพเจ้าทำด้วยทองคำผุดผ่องสวยงามมากแต่ข้าพเจ้ายังหายางคู่ล้อที่เหมาะสมกับมันไม่ได้ถ้าหากไม่ได้ข้าพเจ้าขอยอมตายเสียดีกว่าอทินนปุปกะพราหมณ์ถามต่อไปว่าพ่อหนุ่มเอ้ยคู่ล้อของรถท่านนะจะทำด้วยทองคำหรือทำด้วยแก้วมณีหรือจะทำด้วยเงินหรือจะด้วยโลหะอะไรก็ตามเถิดขอให้ท่านบอกเรามาเรารับปากว่าจะให้ท่านมัฎฐกุณฑลีเทพได้ยินเช่นนั้นก็คิดว่าพราหมณ์คนนี้ไม่หาหมอมารักษาบุตรก็เพราะว่าเสียดายทรัพย์แต่พอมาเห็นเราหน้าตาเหมือนลูกชายก็รับปากว่าจะให้ของแก่เราคงจะต้องการทดแทนกรรมของตัวเองที่ได้ก่อไว้แต่เอาเถอะเราแกล้งแกเล่นดีกว่าคิดได้เช่นนั้นก็ถามต่อไปว่าท่านจะให้ลูกล้อใหญ่ขนาดไหนแก่ข้าพเจ้าล่ะพราหมณ์อทินนปุปกาถามกลับว่าแล้วเจ้าต้องการขนาดไหนล่ะมัฎฐกุณฑลีเทพบุตรตอบว่าข้าพเจ้าต้องการพระจันทร์กับพระอาทิตย์มาทำคู่ล้อขอให้ท่านนำมาให้ข้าพเจ้าเถิดเพราะว่าพระจันทร์กับพระอาทิตย์ส่องแสงคู่กันในวิถีทั้งสองเรือนรถของข้าพเจ้าทำด้วยทองคำคงจะงามคู่ควรกับพระจันทร์และพระอาทิตย์เป็นแน่แท้พราหมณ์ได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าวว่าพ่อหนุ่มเอ้ยท่านปรารถนาในสิ่งที่ไม่ควรปรารถนาแท้ๆท่านเป็นคนเขลาชัดๆเราคิดว่าท่านจะต้องตายเปล่าท่านไม่สามารถจะเอาดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นคู่ล้อรถของท่านได้หรอกมัฎฐกุณฑลีเทพบุตรจึงตอบว่าคนที่เป็นคนเขลาคือคนที่ร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งที่เห็นอยู่หรือคนร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งที่ดับสูญไปแล้วกันแน่ความเป็นมาของพระจันทร์กับพระอาทิตย์ยังปรากฏให้เห็นทุกทิวาราตรีแต่คนที่ตายไปแล้วอย่างลูกชายของท่านสิยังมีอะไรให้เห็นผู้ที่มาคร่ำครวญเพื่อเขาอยู่ไม่เป็นคนเขลาหรอกหรืออทินนาปุปกะพราหมณ์ได้ยินเช่นนั้นก็กลับคิดได้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้พูดถูกจึงชมเชยชายหนุ่มคนนั้นว่าพ่อหนุ่มท่านกล่าวถูกต้องแล้วในเราสองคนข้าพเจ้าโง่เขลากว่าท่านจริงๆข้าพเจ้ามายืนร้องไห้เพื่อบุตรที่ตายไปแล้วช่างเหมือนเด็กร้องไห้เพื่อต้องการพระจันทร์กับพระอาทิตย์จริงๆพ่อคุณเอ้ยท่านช่างเหมือนน้ำเย็นมารดข้าพเจ้าผู้ซึ่งกำลังถูกไฟแห่งความเศร้าโศกเผาผลาญอยู่เหมือนผู้มาช่วยถอนลูกศรคือความทุกข์ปักอกข้าพเจ้าอยู่ออกบัดนี้ข้าพเจ้าเย็นแล้วสงบแล้วแล้วไม่เจ็บปวดเพราะความเศร้าโศกอีกแล้วที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะท่านแท้ๆท่านเป็นใครเป็นคนธรรพ์หรือว่าเป็นเทวดาท่านชื่ออะไรเป็นบุตรของใคร ข้าพเจ้าอยากรู้จักท่าน มัฎฐกุณฑลีเทพบุตรจึงบอกเรื่องที่ตนเคยเป็นลูกชายของเขาให้ทราบ อทินนปุปกพราหมณ์เกิดความสงสัยว่าทำไมลูกชายของตนจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งที่เมื่อตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยได้ถวายทานหรือว่าทำบุญอะไรเลยจึงได้ถามดู มัฎฐกุณฑลีเทพบุตรจึงตอบว่าที่ข้าพเจ้าไม่ได้ทำบุญไม่ได้ถวายทานก็เพราะว่ามีบิดาอันธพาลเช่นท่านนั่นแหละก่อนตายเพียงแต่ทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พราหมณ์เกิดความปิติว่าน่าอัศจรรย์หนอผลของการทำใจให้เลื่อมใสพระศาสดา มัฎฐกุณฑลีเทพบุตรจึงสั่งสอนให้เขาเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และให้สมาทานตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าเขารับปากทำตามเทพบุตรจึงพูดต่อว่าทรัพย์สมบัติในเรือนของท่านมีมากมายขอให้ท่านไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วถวายทานฟังธรรมรักษาศีลและจึงถามปัญหาที่ข้องใจแล้วก็หายแวบไปอทินนปุปกพราหมณ์กลับมาถึงบ้านก็บอกภรรยาว่าเราจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาถามปัญหาเจ้าจงตระเตรียมเครื่องสักการะไว้ให้พร้อมแล้วก็มุ่งไปยังพระวิหารอันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าไปถึงก็ไม่ถวายบังคมพระศาสดายืนทูลว่าข้าแต่สมณโคดมผู้เจริญพรุ่งนี้ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านกับพระสงฆ์ทั้งหลายไปเสวยภัตตาหารที่บ้านข้าพเจ้าพระพุทธองค์ทรงรับนิมนต์เมื่อเขารู้ว่าพระศาสดาทรงรับนิมนต์แล้วจึงรีบกลับบ้านบอกให้ผู้คนในบ้านเนี่ยจัดเตรียมของฉันของใช้ไว้ให้พร้อมวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปสู่เรือนของพราหมณ์นั้นพร้อมหมู่สงฆ์พระองค์ทรงประทับนั่งบนอาสนะที่เขาได้จัดเตรียมไว้ให้พราหมณ์อังคาสเลี้ยงดูด้วยความเคารพคือคำว่าอังคาสเนี่ยคือการเลี้ยงดูนะคะฝ่ายพวกชาวบ้านพอทราบว่าอทินนปุปกพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินิมนต์พระพุทธเจ้าไปที่เรือนก็ประชุมกันเป็นสองฝ่ายฝ่ายมิจฉาทิฏฐิประชุมกันว่าพวกเราจะคอยดูพระพุทธเจ้าถูกอทินนปุปกพราหมณ์เบียดเบียนโดยการถามปัญหาแต่ฝ่ายที่เป็นสัมมาทิฏฐิประชุมกันว่าพวกเราจะคอยพุทธลีลาคือหมายถึงลีลาการดำเนินของพุทธองค์นะพุทธวิสัยคือจะคอยดูพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธองค์เสวยภัตตาหารเสร็จพราหมณ์เจ้าของบ้านก็นั่งลงบนอาสนะต่ำแล้วทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคนที่เพียงทำใจให้เลื่อมใสในพระองค์อย่างเดียวไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้ถวายทานแต่อย่างใดแต่ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีด้วยหรือขอรับพระพุทธเจ้าตรัสถามกลับว่าทำไมท่านมาถามเราล่ะเรื่องนี้มัฎฐกุณฑลีเทพบุตรผู้เคยเป็นบุตรของท่านได้บอกแก่ท่านแล้วมิใช่หรือ อทินนปุพกะพราหมณ์ทูลถามว่าเมื่อไรพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าก็เมื่อวานท่านไปร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในป่าช้าเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งมายืนกอดแขนร้องไห้อยู่ท่านจึงถามดูแล้วเขาก็ได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านมีใช่หรือพระพุทธองค์ทรงต้องการให้ผู้คนที่มาประชุมกันในที่นั้นได้ทราบเรื่องนั้นโดยละเอียดจึงได้นำเรื่องที่คนทั้งสองได้คุยกันมาเล่าต่ออีกครั้งและเพื่อยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงพระองค์จึงทรงอธิษฐานให้มัฎฐกุณฑลีเทพบุตรมาในที่นั้นพร้อมกับวิมานแล้วตรัสถามเรื่องนั้นอีกทีเพื่อให้หมู่ชนได้เห็นด้วยตาได้ฟังด้วยหูมหาชนได้เห็นเช่นนั้นก็บังเกิดความปิติยินดีกันว่าโอ้พุทธคุณน่าอัศจรรย์จริงหนอบุตรของพราหมณ์คนนี้ไม่ได้ทำบุญอะไรเลยได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพียงเพราะทำให้เลื่อมใสในพระองค์เท่านั้นครานั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพวกเขาทั้งหลายว่าในการทำกรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่เพราะกรรมที่บุคคลทำด้วยใจผ่องใสย่อมไม่ละผู้กระทำแม้ไปสู่เทวโลกหรือมนุษย์โลกเหมือนเงาตามตัวแล้วยังได้ตรัสพระคาถาสุภาษิตว่ามโนปุพพะพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยามนสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวาคโตนังสุขมะเนวติฉายาวะอนุปายินีธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจถ้าบุคคลทำเลื่อมใสพูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีความสุขย่อมไปตามเขาเหมือนเงาตามตัว